นี่มั้งครับนี่ โอ้ช่องหน้าฝายหน่อยครับช่องน้ำไหล กับเหยื่อยางน้อยๆครับผม ไปเบิ่งครับ โอ้โห น้ำหนักเบา โอ้ตีบยานสายไฟเลยเนาะสู อืมพุ่นพุ่นพุ่นขึ้นด้วยพุ่น เออเออหลังออก ตกทางใดนอกบัดนี้ นั่นครับ ซัดแล้ว โอ้ยตึงเลยครับนี่ โอ้ย ตัวเล็กสเปคปลาปลาไม่เล็กครับเหยื่อเล็กๆแต่ปลาไม่เล็ก ปลา ใส่โลครับผม อ๋อ นี่ครับ นี่ครับผม นี่ครับเออ นี่ครับ กับเหยื่อตัวน้อยๆครับตัวน้อยๆครับเหยื่อตัวเล็กๆครับแต่สเปคปลาครับ Demon ครับ ของนาเนียนครับผม ก็ จังใดก็ อย่าลืมเอามาใส่เบิ้งครับนี่ครับ มันเป็นเหยื่อตัวน้อยๆครับตัวเล็กๆครับจะสเปคปลาดีครับ เล็กแต่เหยื่อครับปลาบ่เล็กเลย ก็ค่อนข้างโอเคครับผม กับตีตื้อจังหน่อยครับเห็นมันขึ้นจิบน้ำอยู่ล่ะตีตื้อเอาครับกับเหยื่อ Demon ครับผม นี่ครับ เหยื่อ Demon ครับตัวเล็กๆสเปคปลาดีครับผม นี่ครับอย่าลืมกันนะครับ ซื้อมาใส่ซะครับ รับรองบ่ผิดหวังครับเด็ดครับผม Demon